อ้ายบ่อยากเสือสายตาอะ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 ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริงอีอีอิงอิงอิงอุ้ยสะอึกอีกแล้วสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมนิเชษคนเดิมกับรายการ Just for Game นะครับผมวันนี้เรามาง่ายๆกันเลยนะครับผมก็คือ Riktor บัคครับผม เสียงดังทำไมวะเนี่ย ซึ่งรูปที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะฮะ คือรูป skill สองของ Riktor นะครับผม ท่านผู้ชมสังเกตบรรทัดที่ สอง ดีๆนะฮะ ลดความเสียหายที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาที แต่ พอกลับเอาไปเล่นจริงมันยังเป็นอมตะอยู่ และรู้สึกว่าข้อนี้ จี เอ็ม ยังไม่รู้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่น Riktor กันนะครับผมก่อนที่ จี เอ็ม จะบัฟเออจะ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 ก่อนที่ จี เอ็ม จะรู้เรื่องนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่เป็น main Riktor อยู่แล้วก็ Riktor หลุดมาใน rank เนี่ยผมแนะนำให้ รีบหยิบนะครับผมเพราะแม่งยังโกงเหมือนเดิมอะ คือมันเขียนความสามารถเปลี่ยนไปแล้วนะเว้ยแต่ว่าอมตะยังอยู่เว้ยอือไม่รอช้าไปชม signature กันก่อนเลยดีกว่า พลังแฝงสีเหลืองล้างแล้วคุณจะไม่อ้างว้างอีกต่อไปรองเท้ากันสีสีที่จะจะบีมีแล้วเจ็ดมันจะจะจะปีฟอสเคป key item มีแล้วเข้มเหมือนหน้า Riktor ลูกแก้วดราก้อนบอลขาดไม่ได้เอามาเพื่อป้องกันเวทแรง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 โลเอจิตพิชิตใจเธอและก็เกิดนั้นเอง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 ส่วนพลังแฝงผมก็ยังใช้เป็นอันเดิมนะครับผมก็คือผีเสื้อแล้วก็เคลียร์ creep ไวเหมือนเดิมนะครับโอเคแพมมาเยอะแล้วเข้าไปในตัวเกมเลยดีกว่า
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
จริงๆผมรู้สึกว่า ผมสะอึกนะครับไม่ใช่ <laughs> จริงๆผมรู้สึกว่าผมอยากจะไว้หนวดเหมือน Riktor นะครับผม โอ้โหไว้แล้วมันจะเท่แบบ Riktor หรือเปล่าแล้วก็แบบไว้ผมแบบยาวๆแล้วก็ย้อมผมเป็นสีขาวนะบอกเลยว่าน่าจะ หล่อเท่เหมือน Riktor ไอ้ผมว่าหน้าผมนี่เหมือน Riktor อยู่นะเนี่ย <laughs> มึงก็อวยตัวเองเกินโอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการนะฮะอยู่กับกระผมนายจัสคนเดิมกับรายการ Just for you นะครับผมโอเคมากับอาการสะอึกอีกแล้วนะฮะไม่หายสักทีนะฮะ คือเอ่อเอ่อผมเป็นโรคนะครับผมผมเป็นโรคนะฮะโรคที่ผมเป็นตอนนี้ก็คือโรคอาหารไม่ย่อยนะฮะแล้วมันกดเกลือนนะครับผมทำให้ผมเนี่ยสะอึกเป็นช่วงนะฮะคือมันมาแล้วมันก็หายไปแล้วมันมาแล้วมันก็หายไปเว้ยคือมันเป็นอะไรที่รำคาญมากเอ้าบัฟกูหายชิบหายแล้วโอ้โหโอ้โหมาซองมาซองมาซองเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องนี่ พี่น้องนี่เอ้ยได้บัฟ โอ้ยผีเสื้อผีเสื้อเอ้าเอ้า first blood first blood สำหรับใครที่มาจาก spoil หนังนะฮะมาจากคลิป spoil หนังนะครับผมก็ผมจะลงสามวันต่อหนึ่งคลิปนะครับผมระหว่างนี้ก็ดูเกมไปก่อนนะฮะช่องผมเป็นช่องเกมสลับกับ spoil หนังนะครับผมอ่าอย่างงกันนะมีหลายคอมเมนต์เข้ามานะครับผมบอกว่าเอ้ยมาหา spoil หนังแต่ทำไมเจอ ROV ก็ช่องผมเป็นช่องเกมมาก่อนผมเพิ่งทำ spoil หนังได้สี่คลิปนะครับผมแล้วก็งัดให้ดูเลยอย่างเท่อย่างเท่อืมเพิ่งดำเพิ่งทำได้สี่คลิปแล้วก็รู้สึกว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะทำควบคู่กันไปนะครับผมระหว่าง spoil หนังแล้วก็เกมนะฮะแต่ตอนนี้เรามาโฟกัสที่เกมดีกว่า งัดแก๊ก งัดไวโอ ปัดแก๊กออกมาอุ้ยไม่ตัดตัดจัดการหน่อยเพื่อนเอ้ยยากอ้าเอ้ยยาเอ้ยยา โอ้ยเอสะอึกก็สะอึกสะอึกก็สะอึกเอามาดิเอามาดิเอามาดิ ก็มาดิคะก็มาดิคะจัดการนี่ พลังความบั๊กนี่มัน ช่างสุดยอดจริงๆ <laughs> โย skill สองมัน bug มัน bug นะเว้ยท่านผู้ชมมัน bug มัน bug อยู่ อุ๊ยต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วไปแล้วจ้าไม่มีใครเห็นอ้าว ไม่มีใครเห็นก็บ้าแล้วคือณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะฮะก็คือวันที่สองของการอ่า re-rank นะครับผมเดี๋ยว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 เออคือ เนี่ยขนาด re-rank มาสองวันแล้วนะฮะแล้วเพื่อนโดนเพื่อนโดนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิงมึงอย่ากูจะไปช่วยเพื่อนกูจะไปช่วยเทลอืม โอ้ยโอ้ยเจ้า มาเยอะมากมาเยอะมากมาเยอะมาก ฝากเคลียร์ก่อนได้ปะแล้วลิงมันจะเอา กูขอลาด ล้อเล่นไปแล้ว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  โอเคเมื่อกี้พูดถึงไหนนะพูดถึงนี่นี่ขนาดเป็นวันที่สอง จี เอ็ม ยังไม่เห็นข้อผิดพลาดตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นรีบเล่นนะฮะรีบเล่น Riktor ผมบอกเลยมันยังโกง skill สองเนี่ยยังโกงโกงมากๆฉันไม่มีทางให้เธอได้เล่นเพื่อนฉันอุ๊ย อาจารย์ ฆ่าได้เฮ้ยตามเพื่อนเร็วมันจะแต่เอ้า มึงทำอะไรวะ Ryoma เดี๋ยวนะอ้าว ลิงมาทุบอ้าวแพ้ลิงแพ้ลิงปะน่ะ แพ้ลิงปะน่ะแทงสวนแทงดูเลือดไปเออ โอ้แล้ว แล้วทำไมมึงไม่ตามกูแต่แรกเนี่ย ไวโอจะตายแล้วอะ กูสาวตัวก็ไปแทงให้แบบเต็มพิกัด Ryoma มึงปล่อยกูตายคาป้อมคนเดียวกูก็นึกว่ามึงจะตามกูโอเคฮะเราจะไม่เศร้าแล้วไปกันต่อครับผมเพราะว่าน้องเทลเราโดนปะน่าโดนเออเอ้ยมาแล้วล้างให้แล้วเอ้ยออกไปเทลเทลโอ้โหไม่ทันชิบหายอือหือ เมื่อกี้เทลโดนดึงใช่ไหม แบบ แบบแบบแบบแวบแบบแวบไอ้แกล็กไอ้แกล็ก ไอ้พี่อ้วนไอ้พี่อ้วนนี่แน่ ไวโอยิงมา รู้สึก patch ใหม่นี่จะเป็นอะไรที่เอ่อเอ่อตัวเลขคริมันมันมันตัวเล็กลงนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไหมเมื่อกี้ผมโดนคริไวโอรู้สึกว่าตัวเลขตัวเลขมันเล็กๆนะเออ น่าใช่นะฮะปรับหลายอย่างเฮ้ยดูดว่ะ เอาว่ะ ตามหน่อยเร็วเนี่ยใส่สุดใส่สุดหยุดไม่อยู่สวยสวยสวย อย่างงี้เล่น Riktor เขาต้องเล่นอย่างงี้เฮ้ยตายปะน่ะชิบหายแล้วเอือ เทลไม่รอดครับผม Ryoma นาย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 ต้องรอด Ryoma นายอย่าอย่าโดนมันจับโอเคครับผมป้อมล่างแตกแล้วเราต้องมาช่วยบน อย่าล้างให้แล้วอ่า ฝั่งเราเป็นเด็กสตาร์ด้วยนะครับบอกเลย บอกเลยเหมือนมีเหมือนมีตัวแท้งสองตัว <laughs> เล่น Riktor ก็คือเล่นเล่นแบบกวนตีนกวนตีนนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมจะทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบอ่า ภาวะพะวงเรานะฮะว่ามันจะออกมาเมื่อไหร่ตอนไหนนะฮะเฮ้ยจิ๊บปุ๊บปั๊บนะแล้วก็ถอยแล้วก็ถอยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่นแบบเล่นแบบกวนตีนอ่ะท่านผู้ชมเออนึกภาพออกออกไป <laughs> ใครเข้ามาก็งัดงัดแล้วงัดแล้วก็วิ่งหนีนะครับเออคือแบบทำให้ฝั่งตรงข้ามหัวหัวปั่นหัวปั่นแต่ช็อตนี้เลือดน้อยนะฮะต้องกลับบ้านก่อน let's go ไปกันต่อครับผมกับการบักครั้งยิ่งใหญ่ของ Riktor เออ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 เอ้ยเฮ้ย มึงมาไงเนี่ยโอ้โห เอ้ยย่าเรียบร้อยไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่ง นาตาโอ้โหนาตายากูว่าวทุกดอกเลย <laughs> งัดเอ้ามันกด skill สองวิ่ง ไม่ก็ไวจังวะ ไวโอ ไวโอ ไวโอเพื่อนมึงวิ่งหนีไปแล้ว เพื่อนมึงวิ่งหนีไปแล้ว ไวโออุ้ย จะเออไวโอตายโอเค เข้าปะ เข้าให้มาเร็ว เออ จ้าปับ หลบภูมิก่อน วาบกลับบ้าน กูไม่วาบแล้วกูวิ่งดีกว่าเผื่อมีคนมา <laughs> วิ่งดีกว่า <laughs> เลือดน้อย แต่มันตายสามมันตายสามฮะแต่เราไม่ประมาทมัน มันหายทั้ง map ฮะมันหายทั้ง map เราไม่รู้เราไม่รู้ เราต้องไม่ประมาทไว้ก่อนฮะเอ้ยความโกงมันก็ยังมีความโกงมันก็ยังอยู่ออกทรอยมาเลยครับผมเพราะว่าเราเจอทั้งร็อกซี่เจอทั้งคลิกซี่นะฮะเรียกได้ว่าสองซี่นะฮะ <laughs> สองซี่ <laughs> สองซี่กันเลยทีเดียวโอ้โหพร้อมที่จะ หวดเรา หลบเฮ้ยโอ้โหมึงดู <laughs> กูยืนอยู่ใกล้มึงโดนดึงโดนเทมึงโดนเทเทลกูเฉยอือหือวิลิงมาหลบก่อนหลบก่อน อุ้ยอ้าว คือ คือตอนแรกอะ คิดว่า มันหายตัวแล้วมันจะวิ่งมาเล่นที่แม่น้ำ แต่ที่ไหนได้ แม่งโดดมาหากูในพุ่มเฉยรู้สึกว่าในแรงตอนนี้เนี่ยคนก็รู้สึกว่าอุ๊ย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 เอาหรือเปล่าล่ะเอาหรือเปล่าล่ะซ่าเหรอเราอะซ่าเหรอแป๊บซี่แป๊บซี่เหรอเราอะแป๊บซี่เหรอเราเฮ้ยโอ้โหโดน <laughs> จิบหาย จิบหายแล้วลิงมึงอยู่ในนี้กูรู้กูรู้กูรู้กูเห็นกูรู้กูเห็นเมื่อกี้แวบๆทำไรโอ้ยอ้าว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  แต่ไวโอไม่ตายคิกซี่อยู่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวมาอุ้ยอุ้ยโอ้โหปาดได้เหรอปาดได้ก็ใส่สิครับอือหือกะเอ๋ยอุ้ยยังโดน damage ยังโดน damage เฮ้ยไม่ใช่เหรอวะมัน <laughs> มัน bug จริงปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว เออเออเดี๋ยวเออมันยัง immune อยู่เห็นไหมท่านผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องมันต้องสเก็ตบอร์ดกันหน่อยล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกซ้ายล็อกขวาแวบ ดับดับอะดับอะดับอะดับเออรอดเพื่อนรอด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 กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน <laughs> เพื่อนบวกตอนนี้แพ้นะบอกเลยไม่มีผมเนี่ยเรียบร้อยครับผม <laughs> ป้อมกลางแตก <laughs> มันมาแล้ว มันมาแล้วไอ้แกล็กไอ้อ้วนโอ้ยโอ้ยไม่ถึง เฮ้ย มาเดแก๊กดึงกูเด กูไม่ <laughs> ไม่ได้ไวโอ ไม่ได้ใจไวโอยิงใจ ใจแก๊กมันดึงเราแล้วเราจะกัน skill สองโชว์เฮ้ยมันเอา dark เหรอเอาเรียบร้อย จบเลยงานนี้ ทำไงดี รอตัวบางๆคิกซี่ คิกซี่แกล็กคิกซี่อยู่นู่นเอ้าเอ้าเดินผ่าน เดินผ่านเฉยอุ้ย โอ้โหมันเปลี่ยนดาบเปลี่ยนอือหือมาเปลี่ยนดาบอะไรตอนนี้เนี่ยเสีย dark แบบงงๆฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาไปเลยเดี๋ยวมาไปเลย ลากอุ้ยจะเจ้าไอ้ลิงจับปั๊บออกก่อน ว้าวว้าวโอเคเอ้ยลิงไม่ตามเรา ล่าง ไหว ไหวปะน่ะล่าง ผม อุ้ยท่านผู้ชมเอาไงดีวะ <laughs> เอาไงดี เดี๋ยวมาก็ดันบนอยู่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมากลับบ้านอยู่เดี๋ยวมากลับบ้านอยู่โอเคเดี๋ยวมากลับไปช่วยโอเคผมตีมังกรไว้ผมตีมังกรไว้ตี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 ตีเข้าไปแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยลิงมาปะเนี่ยยาวว้าว หลบได้บ้างเจ้าเอา <laughs> ว่าจะพุ่งผ่านบัฟแล้วก็พุ่งอีกทีเออเรียบร้อยตายลิงอย่างน้อยเราก็ทำให้มังกรครึ่งหลอดได้ฮะผมคิดถูกเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่ลงมาช่วยเพื่อนเราเสียป้อมล่างนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย มีทั้งนาตาย่าแล้วก็เทลนะครับผมโอ้โหเฮ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โห แรงจังวะ แรงจังวะแรงจังวะต้องฆ่ามันแล้วช็อตเนี้ยต้องฆ่ามันแล้วพี่อ้วนพี่อ้วนนี่แน่ โอเคไปกันต่อครับท่านผู้ชม <laughs> ผมตายไปหกแล้ว ตายไปหกแล้วนะโอ้โห score kill เท่ากันเด๊ะๆเลยฮะแต่ว่าป้อมเราเป็นรองอยู่นะฮะแต่เหมือนว่าจะมีคนแหลมมา แหลมมาทำไมแหลมมาทำไมฉันลืมมันจะจับเพื่อนเรานะมันมันจะจับเทลเราต้องเราต้องคอยกัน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 เออฮ่าทำไรทำไรไม่ให้ไปไม่ให้ไปฟอร์ดเคปยิงเข้าไปเทล <laughs> ยิงแม่งถึกจังวะเออ ถึกเกิน โอ้ล็อกซี่ อืมไอพวกซีซี่นี่มันถึกมาก อืม ไม่ถึกอยู่ตัวเดียวก็คือคิกซี่นี่แหละนะฮะ <laughs> ล็อกล็อกซี่อย่างถึกเลยอะระวังแก๊กดึงด้วยนะจ๊ะมันตายสอง เพื่อนจะเอามังกรอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวผมดูลิงให้ มันน่าจะอยู่โอ้โหมันอยู่จริงมึงลิงมึงโจทย์เก่ากับกูมึงโจทย์เก่ากับกูกูหนีละลิงกูหนีแล้วครับเฮ้ยเจ็บ เจ็บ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  ท่านผู้ชม โอ้โหเมื่อกี้เดี๋ยวต้องช่วยเพื่อนก่อนก็จะปั๊บ เออเพื่อความถึงที่แน่นอนนี่แน่นี่เอนี่แน่แล้วก็กลับบ้าน ช็อตเมื่อกี้ถ้าดูไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าไอ้ลิงมันจะตามเรามาแล้วโดน ulti เรานะครับผมแล้วก็เกือบตาย <laughs> ลิง ulti ลิงโดน ulti support เกือบตายเอาแล้วดาตาย่ากูไปอยู่อะไรตรงนั้นนะเอ้า จบแล้ว จบแล้ว ต้องหนีก่อนปะท่านผู้ชม ต้องหนีละปั๊บปั๊บ ปั๊บลิงอยู่นี่เอ้ยไม่ใช่ลิงไบโอ โอเค ล็อกซี่ฆ่ายากมากตอนนี้ฝั่งเรามีตัวฆ่ายากเอ้ยโดนจับโอ้ยอู้กูวิ่งล่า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 งวิ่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 งอือหืออือหืออย่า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  อย่าไปเสียก่อเกิดเล่นเพื่อนโอ้โห กูยิ่งสะอึกอยู่หุ้ย มีคนมีคนจะตี dark มีคนจะตี dark มีคนจะตี dark แรก มันเห็นเราว่ะท่านผู้ชม จำเป็นต้องเปิด เปิดแล้วก็หนีแล้วกันนะ ฮึบ จึ๊บจุก ปั๊บ แป๊บปั๊บโอเค รอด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 เพื่อนรอด แต่ว่าผมว่าน่าเสีย dark ว่ะ เพื่อนเราไปยืนบ้านอะไรกัน <laughs> เพื่อนเราดันวะ warp กลับตอนนี้โอ้เสียแล้วฮะไม่ทันละ เสียปะเนี่ยเสียจริงด้วยมังกรอยู่กับมัน โอ้โหโอ้โหโอเคเอ้ยเมื่อกี้ซื้อ ulti เฮ้ยแต่มันมันปล่อยมันมันเอ้ย ค่ะรีบฆ่ารีบฆ่าเออเออสวยมากมังกรที่เราได้จาก dark เนี่ยมันจะมีหลอดอยู่ใต้เลือดนะครับผม คือตอนปล่อยตอนแรกๆอ่ะมันจะมันจะเบาบางมากเว้ย แต่ถ้าปล่อยมันไปนานๆอ่ะมันจะแข็งแกร่งเว้ยเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นกรณีเหมือนเมื่อกี้นะฮะก็คือ ก็คือก็คือก็คือถ้าเรารีบฆ่ามันได้ก็ยิ่งดี ระวังโดนดึงนะมันดึงไปแล้ว โซนครับโซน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  อุ้ย Ryoma จะตายกันปั๊บลิง หลบ Ryoma เดี๋ยวดึงล้าง ไปเพื่อนอือหือกู save มึงสองรอบแล้วนะ Ryoma <laughs> ยกความดีความชอบไป ทวงหนี้บุญคุณได้ไหม Ryoma ของซับล้างนะครับผมถ้าใครยังไม่รู้เอ้ยเดี๋ยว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 ถ้าใครยังไม่รู้ก็เวลาเรากดล้างให้เพื่อนแล้วเนี่ยนะฮะโอ้โหเพียบ มันจะได้ฮิวเล็กๆน้อยๆด้วยนะฮะทำให้ ทำให้ save ชีวิตเพื่อนได้ในบางจังหวะด้วยนะครับผมช็อตนี้ ล้วง mage กูใส่ mage ละ กูไม่สนใครแล้ว ซับล้วง mage เออตายเอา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 หมดเด้หมดเด้ flicker พี่ก็มีจัดไปน้องๆเรียบร้อยอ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 ้อย เนี่ย Ryoma กูขิงเลยเห็นไหมไม่น่าเข้าผมเลย Ryoma บอก เมื่อกี้ Ryoma โดนเข้าเหรอ ปั๊บนี่เห็นปะท่านผู้ชม ยังแบบว่าอิม immune ได้นะฮะท่านผู้ชมนี่นี่ เรียบร้อย จบ พลิกเกมพลิกเกมอย่างสวยงามบอกเลยบอกเลย support ล้วง mage mage ตายตัว mage ตายตัวเดียวทุกคนจบสิ้น เรียบร้อย หวังว่าคลิปนี้เนี่ย จี เอ็ม จะไม่เจอนะครับผม <laughs> จะไปเจอได้ไงวะเนี่ย โอเคนะครับผมไต่ rank กันต่อไป rank ไหนกันบ้างแล้วนะครับผมพิมพ์บอกหน่อยก็ดีนะฮะโอเควันนี้เราได้อันดับสองนะครับ นะครับผม Ryoma เป็นอันดับหนึ่ง สิบสามจุดแปด เลยเรา สิบจุดสาม เรา สิบจุดสาม นะฮะหก หก สิบห้า ผมถือว่าผมตายเยอะอยู่นะเนี่ย แต่เมียตายเยอะกว่าอีกนะเมียตายแปด <laughs> โอเคนะครับผมซึ่งสุดท้าย Riktor ก็ยังเป็นตัวที่โกงนะท่านผู้ชมแต่ว่าต้องรีบเล่นก่อน จี เอ็ม จะแก้นะฮะผมว่าเขาน่าจะแก้เร็วๆนี้แหละนะฮะท่านผู้ชมน่าจะ เรื่องมันน่าจะอ่าอยู่ได้ไม่นานหรอกนะฮะ <laughs> ในเรื่องของการ bug ครั้งนี้คือความสามารถอ่ะเปลี่ยนไปแล้วนะเว้ยความสามารถ skill เปลี่ยนไปแล้วแต่ว่า skill ยังเป็นอมตะอยู่นะฮะโอ้โหโคตรโคตรแบบโคตรแบบโคตรดีสำหรับ main Riktor อ่ะจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าอยากให้ทำตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะถ้าว่างเดี๋ยวผมมาทำให้นะครับผมถ้าว่างมาจาก spoil หนังด้วยนะ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมการทำคลิป spoil หนังการตัดการตัดคลิป spoil หนังเนี่ยมันใช้เวลาอย่างน้อยเอ่อสองวันกันเลยทีเดียวนะฮะสองวันจริงๆนะครับผมต่อหนึ่งคลิปกว่าจะได้ออกมาแต่ละคลิปโอ้โหโคตรลำบาก แต่ผมก็อยากทำนะฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบชอบดูหนังนะครับผมแล้วก็อยากจะอธิบายให้ทุกคนได้ฟัง นะครับในรูปแบบของผมเองนะฮะเอาแบบฮาๆแบบบ้านๆของผมนี่แหละนะฮะโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปหน้าวันนี้พอแค่นี้แล้วกัน see you again next time.